สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 นะครับ ที่จะนำเสนอ พระสมเด็จ รวมพระเบญจภาคีที่ได้จากการศึกษาและสะสม องค์นี้เป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ ถ้าเราพูดถึงพิมพ์เส้นด้ายก็ต้องเป็นพระ สมเด็จพิมพ์ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้ เป็นองค์ที่สวยงามพอสมควรนะครับ องค์นี้ตอนแรกจะเป็น คราบกุค่อนข้างเยอะ ก็เลยล้างออก ด้วยน้ำยาเคมีด้วยน้ำอุ่นด้วยนะครับ พระที่ผ่านการล้างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบดูพิมพ์ทรงแล้วก็ถือว่าเป็นพระที่ถูกต้องตามตำรานะครับ มี เส้นคมชัด นะครับ ลักษณะผิวก็จะเป็นเหมือนกับเป็นก้อนๆนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็เหมือนกับมีรอยนะครับ มีรอยเหมือนกับเป็นผ้าที่วาง ทับกันนะครับ ในตอนที่อยู่ในกลุ่ม อันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างพระบางขุนพรหมส่วนมากไม่ค่อยหนานะครับไม่ค่อยหนา อันนี้ให้ดูด้านหลังนะครับ อันนี้ ด้านหลังตอนแรกจะเป็นคราบกู่ที่เยอะมากนะครับ พอล้างออกแล้วก็ถือว่าเราล้างไม่ค่อยดีนะครับ มีการขัดด้วยแปรงด้วย กว่าผ้าจะคืนผิวก็ใช้เวลานานพอสมควร นะครับ ลักษณะก็จะเป็นเนื้อ เป็นตุ๊บตับเหมือนที่เขาว่านะครับ นี่ก็คือพระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย นะครับ ในคลิปต่อไปก็จะนำพระเบญจภาคีประเภทอื่นมานำเสนอนะครับ ก็ฝากทุกท่านได้ ติดตามในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ